บริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำดอนหอยหลอด จังหวัดสมุทรสงคราม มีทัศนียภาพที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ ยามปกติเวลาน้ำขึ้นน้ำจะท่วม ดอนหอยหลอดจะจมหายไปในทะเลอย่างไร้ร่องรอยของดอนหอยหลอด แต่พอน้ำลงจะปรากฏพื้นที่ดอนหอยหลอดโผล่ขึ้นทีละเล็กน้อย จึงทำให้ดอนหอยหลอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง เป็นแหล่งที่มีหอยชุกชุมมากในพื้นที่ หรือเป็นแห่งเดียวในโลก นักท่องเที่ยวนิยมลงไปจับหอยหลอดกันอย่างสนุกสนาน และชาวประมงพื้นบ้านบริเวณใกล้เคียงจะนิยมมาหยอดหอยหลอดในเวลาน้ำลด ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการหยอดหอยหลอด คือเดือนมีนาถึงพฤษภา เพราะน้ำจะลดลงมากกว่าปกติกว่าช่วงเวลาอื่น ป้าแบบเคยเอาไปส่งร้านไหมครับหรือว่าเขามารับเองส่วนมาก
หอยอะนะ หอยก็ ถ้า ไม่นั้นเราก็ มาทำ ถ้าไม่มีคนซื้อสดนะเราก็มาทำแล้วก็ส่ง คนกินมั่งส่งตามใครสั่งก็วิ่งส่ง ทำแห้ง
ทำแห้งแล้วก็
ส่ง
แล้วหอยสดล่ะครับแบบหอยที่แกะเปลือกแล้ว
หอยแกะเปลือกแล้วก็ ถ้าเราลวกแล้วอะถ้าใครเขาซื้ออะ เราก็ขายเขาโล200อย่างนี้นะ
แล้วหอยตากแห้งล่ะ
หอยตากแห้งมาก่อนที่ยังไม่มีใครทำอะตอนนั้นป้าทำอยู่เจ้าเดียว ป้าก็ขายอยู่600แต่ตอนเนี้ยแย่งกันขายหอยสดขายไม่ได้ไม่ค่อยมีคนซื้อใช่ไหม เขาขายกัน500มั้ง400มั้ง แต่ป้าก็ยังขาย600อยู่ ถ้าป้าทำเองนะ600ก็มีกับคนเอาทั้งนั้น ของป้า
วันนี้ป้าได้ทำขายไหมครับหรือว่า
ตอนนี้ไม่ได้ออก ออกปูมั้งออกหอยปุกมั้ง หอยปุกไปแล้ววันนี้ป้าไปพักก็ได้มา750 บาท
แล้วพรุ่งนี้ป้าจะได้ไปหาไหมครับ
พรุ่งนี้หอยหลอดนะคง
หอยหลอดนั้นเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ที่สำคัญเพราะ เป็นแหล่งรายได้หลักของชาวประมงคนหาหอย ราคาหอยสดจะอยู่ที่ 60-70 บาทต่อกิโลกรัม แต่เมื่อ นำหอยหลอดมาลวกและแกะเปลือกจะอยู่ที่ราคา 200 บาทต่อกิโลกรัม และเมื่อมีการแปรรูปเพื่อถนอมอาหาร คือการตากแห้งและปรุงรสให้มีรสชาติที่ ต้องการจะอยู่กิโลกรัมที่ 600 บาท เส้นทางของหอยหลอด เมื่อหอยหลอดเป็นที่นิยมของผู้บริโภค เพราะสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนู เช่น ผัดฉ่าหอยหลอด ข้าวต้มหอยหลอด รวมถึงหอยหลอดตากแห้งทอด ก็จะมีรสชาติที่อร่อย ชาวประมงคนหาหอยก็จะนำหอยหลอดส่งลูกค้าตามที่สั่ง มีทั้งร้านอาหารส่งตามต่างจังหวัดและอินเทอร์เน็ต ดังนั้นหอยหลอดจึงเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน แต่เมื่อมีความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น ทรัพยากรจึงลดลง แต่ชาวประมงคนหาหอยไม่ใช้วิธีที่ผิดกฎหมาย หรือการทำลายล้าง จึงทำให้หอยหลอดนั้นไม่สูญพันธุ์